ดีครับ พี่น้องสุขุทุกคน วันนี้ก็ที่มาตัดไม้ไผ่นะครับเด้อไม้ไผ่ดำเอา ไปทำตอกสั่นหนูพี่น้อง นี่ไม้กำลังแก่เลยพี่น้อง ไม้กำลังแก่ๆดำๆเลย เป็นป่าเลยพี่น้องเลย มีทั้งปีพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าที่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ไม้แก่ๆมาเลย แห้งคากอก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ไม้กำลังงามเลย ครับผมนี่ วันนี้ก็ที่มาหาคัดให้เพิ่นเด้อครับเด้อ มาคัดให้เพิ่นให้เพิ่นเอาไปทำตอกนี่พี่น้องเอ้ยแห้งๆเลย พูดพี่น้อง คัดลำเลยพี่น้องเอ้ย มีทั้งปีพี่น้องบ่ต้องย้านเบิด ใครต้องการตอกสั่นหนู ทักมาได้เลยครับเด้อ ครับ พูดพี่น้อง ปลาพูดอีก อยู่กับเขาพี่น้อง เกิดอยู่น้ำเขา แดงๆเลยนี่ พี่น้อง แก่ๆแดงๆเลยนี่ สวยๆเลย คัดเน้นๆเลยพี่น้อง กำลังสวยๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ละนี่สิเอาลำนี่ละ นี่ละตรงๆคัดตรงๆให้เพิ่นเด้อ พี่น้อง สวยๆ นะครับเด้อ ได้ต้องการตอก ใหม่เฮ็ดตอกสั่นหนูพี่น้อง <coughs> สิเอานี่ละให้เพิ่น เดี๋ยว เอาผ้าก่อน ดำๆมาเลยพี่น้อง เจ้าได้ที่สั่งมาที่ส่งสากอะขอโทษขออภัยเลยครับเด้อเพราะ ช่วงนี้ ครับ คัดใหม่แก่ๆเพิ่นนะครับผม ส่งสาแต่กระส่งครับได้กระส่งให้ทุกเจ้าแล้วครับ นี่ครับผม ตัดให้เห็นๆเลย นี่พี่น้อง ไม้แก่ๆเลยพี่น้อง ส่งช้าแต่ก็ส่งทุกเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ต้องส่งให้เพิ่นเนาะ ป่องแต่ละป่อง พี่น้อง ตรงๆ ไปเลย ก็สิมีแน่เนาะ ก็สิบ่ตรงเสมอไปดอก ก็สิคดแน่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวตัดไม้เพิ่นก่อนนี่ครับผม